ชื่อไม่ทราบขยาย 52 ของเธอ อาหารทะเลของคุณนั่ง ลง ลง ไปชน คาราโอเกะ บ้านใหญ่ ถามพวกเขาไปหรือไม่ไป กลางเมืองเล็กๆนั้น นี่คืออะไร ใช่ เรียนรู้แล้ว รักพลเมืองด้วยกัน คุณได้รับพลังแห่งแสง ชนคุณ ท้องทะเล อีชนคุณ ท้องทะเล ท้องทะเล ชนคุณ ท้องทะเล ท้องทะเล สุดขอบฟ้า ท้องทะเล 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 ฉันล้มลงแล้ว ไฟของฉัน คุณน่าจะคายมันออกมาได้ คุณน่าจะคายมันออกมาได้ อีกอันหนึ่ง ใช่อีกอันหนึ่ง ลมเป็นใจ โอ้ข้างล่าง มีหญิงชรา คนหนึ่ง คุณไปหาก่อน เหมือนจะอยู่ข้างล่าง จุดเล็กๆ หยุดรถ จุดเล็กๆ ก็ดึงได้ไหม ใช่ ฉันก็ดึงได้
รู้มี